ไผ่ว่าไก่บ่แม่นไก่
นกบักฮามึง
นก
ลูกนก โอ้ลูกนกบักหลาย
ลูกบ่หลายนี่นี่นี่ตัวนึง
อ๋อมันเกาะ
จากสิบตัวเดิมนี่เด้อ
โอ้ตัวใหญ่เว้ยตัวนี้ ใหญ่เออใหญ่นะตัวนี้ เอาแม่เอาแม่ เอาแม่บัด โอ้
สำนีประมาณน่ะ
โอเคแล้วสำนี พุ่นเนาะ เอาออกมาจาก บ้านทางในพุ่น เติงออกมาไกลเติบ คือว่าสถานที่ ที่เขาใส่นี่ ไกลพอสมควร กำลังกวดพื้นที่เนาะ ตอนนี้กำลัง ใส่เนาะ
เออนี่แหละมักโลกที่เบ้านี่ ที่เบ้าตัด
พอว่ามักลงพอว่า
อ้าใส่เจียงดีเนาะกลางอีกคน
นี่
ไก่น้อย
ลูกไก่
ไผ่ว่าไก่บ่แม่นไก่
นกบักฮามึง ลูกนก โอ้ลูกนกบักหลาย
ลูกบ่หลายนี่นี่นี่ตัวนึงนี่ ลูกนกเมื่อกี้นี่นะนี่นะ
มึงสิไปเอามันไว้ตัวเนาะบ่ยานบาปะ
เอาไปเลี้ยงตัว
โอ้นก
มันบ่หลายเนาะ
อืม โอ้ตีตุนเว้ย โอ้นก ถูกไหม สะโพกมันบินหนีเสียงมันหอง เห็นปะ คิดว่าแต่ไกลแหละแรกๆโมแมน ไปไปไปหาใส่เบ็ดต่อ พี่เบิ่งจานวัดพี่ ยองอยู่พุ่น เออ
บ่ได้นะนี่นะ
จะได้
บ่มีคนจับ
บอกว่ามึงไปปล่อยนกนะกูวะ
น้ำก็เต็มถังอยู่นะ
คิดว่าเป็นเป็ด
มึงอะไรคิดเป็นเพชร
มีการวัดมาใส่เบ็ด
เห็นมันน่าชัดบุบาบ ผู้สวยเปล่าบุบาบ
เอาถือ
ตัวเลยมึง
อ๋อปกติโตเนาะ
อืม นกลายไว้อยู่นี่
ไปใช้เหี่ยวเนาะ ได้คิด
อ่าเห็นต่างหมู่เลยว่ามันคือมันแล่นอย่างมันแล่นได้นก
จืออยู่บ่ว่า
จะทราบนะถาม
อ้าวมึงเป็นผู้นับเนาะ
มันก็บอกบอน
<laughs> ตอนนี้เพิ่นกำลังขึ้น
ขนาดกูยามกูยามไปสองสามหลังกูทำท่าถามมันจักหลังแล้ว
บ่จือเนาะ
จือเนี่ยบ่มีนะตัวนี้ในสมอง อันนี้เขาเอิ้นว่าอีหยัง
โอ้ ตัวยังนี่ตั๊กแตนนั่นบ่นี่
ห้อย
กินได้บ่นี่ เอออย่าว่ากินบ่ได้ซะดอก หลังสุดท้ายแล้วทุกคนตอนนี้เป็นหลังสุดท้าย อ่ะ
มึงวอนอื่นก็ได้เราสุดท้าย
เออเขาสิได้ใส่หลังสุดท้ายละ หลังจากนั้นเขาก็สิไปยามเนาะ ประมาณสองเถี่ยวสามเถี่ยวเพิ่นว่า เอาท้องฟ้าตอนนี้ฟ้าเหลือมมามาไปเบื้องนั้น ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วเนาะ ที่เขาใส่ รอลุ้นเนาะว่าสิได้หลายส่ำใด
หมดแล้วมันนี่นะ หมดโควต้าแล้วมัน
เขาใส่เบ็ดมื้อนี้เป็นวันศิลเนาะ
ลองดู
แล้วแล้วทุกคน นี่โอ้ปลาดุกตายป่ะ
อ่า
อ้าวตัวนี้มันตาย โอ้โหมัน
มันกินแล้วเข้าเลิกไหล
เออ นี่ทุกคนโตบักใหญ่เท่าหลามพระ
ลูกนาทุกคนตอนนี้แหละ
นี่เดี๋ยวเราดึงโต อ่ะ ยังมากูเบิ่งเลยติ เออนี่ เขียว เอาละตอนนี้มันมันมันแหละ ยามมาประมาณเจ็ดแปดหลังเนาะห้าก็ถือ หอย เซอรี่กำลัง ไข่เนาะ ป่าหอบแรงของเราเนาะทุกคนเนาะ ปลาดุก อ่า สามตัวเนาะแต่ว่ามันตายแล้วเพราะว่ามันหลืนเนาะ นี่ ปลาดุก โอเค มันก็ปลาเข็งนะ ตัวนี้มันทันตายนะตัวนี้ยังแข็ง ตัวนี้ก็ มันทันตาย กำลังย้ายเบ็ดใหม่เนาะ เบิ่งไปเบิ่งมาแสงไฟเนาะ ก็คล้ายๆกับ แสง อันใดอันหนึ่งที่ออกล่าตามทุ่งนาเนาะทุกคนเนาะเออฟ้าเหลือมมามามาเป็นมาทุกคนเมื่อกี้นี่ เกาะว่ะ
นี่นี่กูพูดแล้วว่า
เออ
นี่แย่
โอ้เอาแล้วเอาแล้วทุกคนตกไงนึง เอาแม่เอาแม่ เอาแม่บัด โอ้นี่อุ้ยลิ้นยาวๆอยู่คักอีหลีเหาะแงบแงบแงบอยู่ <laughs> เนี่ย โอ้เอาแล้วเสียงเหาะแงบแงบอยู่
จับดีแม่ง
ปลา มึงเอาใจได้
บอกว่ามึงวาง เอามีดกูป้าเสร็จแล้วนี่
อืม เห็นมึงไง ยับ นี่เนาะใส่คู่ละตัวหนึ่ง ไป ลุยต่อล้างต่อไป ล้างนี่
ความพยายามอยู่ไสความพยายามอยู่ที่นั่น
ล้างนี่เป็นจะได้ บ่ถือสับ เนี่ยตัวหนึ่งเนาะตัวที่สองมันเป็นตัวหนึ่งมาพิษ พอได้แจวเนาะพอได้ปน สองตัวละ ปลาเข็งเนาะ โอ้ลื่นหมด มันลื่น นี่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 ทุกคนพอเอาแล้ว
โอ้โหเนาะ โอ้แม่นแท้แม่นแท้
คักแท้มึงใกล้ๆมึงใกล้ๆ
โอ้โห เงียบเลยตอนนี้
เห็นไว้หรอเห็นอยู่เนาะ เออพอมีกำลังใจไปต่ออยู่เป็นแนวนี้ อันแนวบักยามหอบแล้วบ่ถือจักโตนี่มันก็อยากกลับไปนอนนะ
ความพยายามใส่ความพยายามที่นั้น
นี่ ปะ โอเค หาโตละ คิดว่าอยู่นะหลังนี้มันต้องคือยังไง อ๋อมันเกาะ
จากสิบตัวเดิมนี่เด้อ
โอ้ตัวใหญ่เว้ยตัวนี้ ใหญ่เออใหญ่นะตัวนี้
เติบนะ
ซ้ำโตลามผ่าพอดีเลย คักคักคัก
เอ้าอย่าไปทุกข์เลย
กูตกใจเบิร์ดกูว่าจะไปละ
ผมไม่ใช่
โอ้ย
มันต้องบ่คือหมู่เนาะ
มันต้องมีช็อตจังซี่เด้อนะ
กู กูจะลุดไปแล้วเมื่อกี้นะ
ต้องมีหลายช็อตนะ จึงคือบ่ได้กินหยัดซอส
ปลาเริ่มกินแล้ว นี่เนาะนี่นี่นี่เอาอีกแล้วตัวนี้ โอ้ตัวใหญ่เว้ย แล้วมันตายละสงสัยมันลื่นมันก็ตาย ที่สี่นะทุกคน อ่ามีแต่ปลาดุกสดๆเนาะ มือนี่ ลื่นเนาะนี่มันก็เลยตาย
เอาปูกัด
ปอม
ปูกัดหมดเลย
ปูกัดปากนะ สี่ตัวละ รอบที่สามเนาะที่ว่าเราใส่ ก็ได้อยู่ประมาณจักโตนี่หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก ในหกโตเนาะทุกคนเนาะ ปลาดุกหน้าเนาะก็จะประมาณนี้ บุตินะมึง
อืม กูว่ามันรุดเลย
กูหยัดไปเกาะแล้วไปแล้วไปจัก เอียน
เอียนอืมว่าแล้วนะ
เอียนหน่อย โอ้
สำนี้มาเนาะ
โอเคแล้วสำนี้ ตัวเอียนตัวเอียน คือขี่กระเดือนใหญ่นี่แหละ <laughs> กูว่าถึง
กูก็ว่าสีที่บอลจังสีสิมีเอียน
เออ
เดี๋ยวนี้อาจารย์อยู่นะ
หมื้อนั้น เจ้าเฮ็ดอันผัดเผ็ดเอียนบ่คัก แล้วมันก็เติมใส่ของเขาอีก
อืม หอบนี้เป็นหอบสุดท้ายละสิได้กลับละ
โอ้
อืม